สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะอ่ะมื้อนี้ยายบลมา บ่ายสองครึ่งนะคะ ตอนนี้ออกมาหน้าแล้ว ออกมาหน้าเตรียมที่จะ เกี่ยวข้าวเอาข้าวมาตากพี่น้อง อันนี้เฮาจะเอาข้าวเจ้ามาตาก แบ่งแบ่งไว้กินไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อนะคะ นี่ปูผ้าไว้แล้ว นี่เป็นคอกงัวยายซานนะคะฟังทางนี้ก็จะเอาตากข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องเพราะว่าหน้ายายบลเฮ็ดทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเหนียวเราก็จะเอามาตากไว้ ไว้กินนะคะ ตรงนี้ ข้าวเหนียวก็จะได้ประมาณอุ้มหนึ่งพี่น้องอุ้มหนึ่งก็สิประมาณ ถ้าอุ้มไม่เต็มดีก็สองตันกลัวๆนิดๆถ้าอุ้มเต็มดีก็สองตัน แปดสามตันประมาณนั้นแหละพี่น้อง อุ้มหนึ่งเนาะเขาจะอุ้มหนึ่งตันหนึ่งก็คือเกวียนหนึ่งนะพี่น้องตันหนึ่งก็คือพันกิโล พันกิโลนี่เขาเจ้าก็จะเอิ้นเกวียนหนึ่งจังสี่นะพี่น้องภาษา อ่าลงสีเข่าเพิ่นพาเอิ้นแบบนั้นเนาะ อ่าเกวียนเกวียนหนึ่งหนึ่งพันกิโลหรือว่าตันหนึ่งหนึ่งพันกิโลนั่นแหละพี่น้อง ก็สิได้อยู่ประมาณเกือบ เกือบ พุ่นละสองตันกว่าพุ่นละข้าวเหนียวก็ได้เนาะข้าวเจ้านี่ก็สิได้อยู่ประมาณ ห้าตันได้อยู่ห้าหกตันอยู่พี่น้อง นี่ละเสียมาตากนี่กำลังรถกำลังเกี่ยวบึ้มบึ้มเดี๋ยวเดี๋ยวยายบลรอให้เขาเอาข้าวเหนียวมาเทก่อนเดี๋ยวจะไป อ่าไปเบิ่งข้าวเจ้าเพราะว่าข้าวเจ้าสิเอามาเทนี่ก็คือเอามาเทรถหนึ่งข้าวเหนียวรถหนึ่งเหลือนั่นก็คือเอาไปตลาดจังซี่นะพี่น้อง เดี๋ยวรอรอให้เขา เอามาเทก่อนลูกเขยเอารถอีตุกไปใส่แล้วล่ะ อันนั้นก็งัวยายซาน ไปแล้วขี่รถเตะเละเตะเละไปเอาเฟี้ยงอ่อนแล้วไปเอาเฟี้ยงใหม่ๆแล้ว อ่านถ้าเฟี้ยงอันเป็นเฟี้ยงข้าวเหนียวเขาเจียวเจียวใหม่ๆสิมันสิมันสิหอมพี่น้องงัวมันกินดี ช่วงนี้แล้งมากก็หาหญ้ายากก็มีตั้งแต่อัน เอาเฟี้ยงล่ะพี่น้องให้มันกินซะก่อน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพุ่นแล้วเขาเจ้าสิยังสิปล่อยได้แล้วเบิ่งคลองน้ำพี่น้องคลองน้ำคลองซอยนี่ของสาธารณะก็คือแบบ เขาปล่อยมาให้ ปล่อยมาให้คนอันสูบเขาใส่น้ำสินะพี่น้องแต่ว่าน้ายายบลกับมันกะ มันอยู่ไกลคลองนี่แหละเวลาปัญหาว่าน้ำแห้งเฮาเฮาหา เฮาหาทอหาหยังสูบยากมันไกลนะพี่น้องแต่ว่า ไกลกับพ่อสีนั่นอยู่เฮาก็มีเฮาก็มีอ่าทอ ใส่ผ้าไหม อืมต่อออกจากทอเหล็กใส่ผ้าแต่ว่าปัญหามันก็คือ น้ำมันไปไม่ถึงพี่น้องน้ำไปบ่ถึงหน้าเพราะว่าหยังมาตีต้นทางเขาเจ้าก็สูบเอาก้อนจังซี่นะ ปลายทางมันก็บ่ได้ส่วนสิฮอดเฮามันก็แห้งต้องต้นทางพอแล้วเขาปล่อยน้ำไป ปลายทางจังซี่นะคือหน้าเฮามันอยู่ปลายทางเฮาก็จังถ้าเอาน้ำก้นเขาจังซี่นะพี่น้อง ประมาณนั้น นี่ละบ่อนสิมาตากข้าวก็ได้ยามเว็นก็สิมากินตำบักฮอบักฮุ่งเพิ่นรถไถรถ รถไถใหญ่เครื่องอัดฟองอัดเฟือนอีหยังเขาก็เครื่องอัดเฟืองเขาก็เต็มอยู่หั่นล่ะพี่น้องยามคืนเขาก็มานอนอยู่กระต๊อบอันบ้านหลังขาวๆนี่ อันนั้นก็เป็นเพิงอ่ะ เขาก็สิเฮ็ดเฮียนล่ะแต่ว่าเขาเอารถไปจอดเอาหยังไว้ก่อนจังซี่นะอันนี้ก็เป็นคอกงัวพี่น้อง คอกงัวนี่ก็เดี๋ยวยายซานเกี่ยวแล้วก็สิตากเดินนั่น เดินงัวแล้วก็เอางัวมาเข้าคอกทางนี้ พี่น้องขังคอกไว้ขังไว้ในคอกเอาเฟืองให้มันกินเอา นี่แหละก็สิได้เบิ่งกันอยู่จั่งซี้แหล้วจั่วส่วนสิได้ขึ้นเล้าได้ก็สิประมาณ เป็นอาทิตย์นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ายายบลก็สิออกมาซอยลูกเขาแน่ให้เขาพากันเฮ็ดเอายายบลก็สิ อ่าเบิ่งงานทั้งบ้าน อืมเบิ่งงานทั้งบ้านก็คือเฮ็ดหยังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไหมพี่น้อง ก็สิปลูก ผักปลูกมีเฮ็ดบ่อนปลูกผักแน่ก็สิ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลแน่เฝ้าเฮือนเฝ้าหยังเนาะก็ให้ลูกออกมาตากก็มาหยังก็สิ เที่ยวมาซองเบิ่งเขาเอาจังซี่นะ ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันพี่น้องเพราะว่างานเฮาหลาย แล้วเขาก็มันได้ แล้วสุอย่างก็สิได้ลงมือ ลงมืออัน เฮ็ดของขายเฮ็ดน้ำพริกน้ำพายพี่น้องออเดอร์ก็หลายแล้ว ปลาย่างปลาเผานี่แห้งคักเลยโซสั่งกันแซวพี่น้องเอ้ย พละสามโลสี่โล ตรับออเดอร์ไว้นี่ก็หลายแล้วเด้แต่ว่าปลาบ่ทันได้หาบ่ทันได้มีพี่น้องรอเกี่ยวข้าวแล้วนี่ล่ะ เดี๋ยวบนก็สิแล่นหามาย่างมาหยังไว้ เพราะว่าออเดอร์ก็เริ่มเข้าแล้วไง น้ำพริกน้ำพายก็เริ่มมีแล้วไงคนสั่งคนหยังไว้แล้วก็ เฮาก็สิทยอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย แบตก็สิเบิดแล้วเอาเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยายบลกะมา ไทยทงไห้ทงหน้าเตรียมสิตากข้าวตากน้ำล้านซุมื้อนี่เฮาเฮ็ดสบายเนาะมันเป็นล้าน ผ่าตะแยงโลดพี่น้องเอ้ยสบายคักบ่ได้ท่าขี้งัวขี้ควายคือสมัยเก่าบ่ได้ตีบ่ได้ฟาดคือสมัยเก่าดอกเขาก็ได้ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวยายบลสิไปถ่ายอัน อันรถเกี่ยวให้เบิ่งดอก รอให้เขาเขามาเทก่อน